สวัสดีค่ะ เลขสามกับเลขเจ็ดนะจ๊ะ เลขสามค่ะ ดาวอังคารเทพเจ้าแห่งสงครามนะคะ กับดาวเสาร์ก็เทพเจ้าแห่งโทษทุกข์นะคะ ก็เป็นหัวหน้าฝั่งดาวบาปเคราะห์ทั้งคู่นะคะ ถ้าเกิดใครใช้เลขคู่นี้ก็แนะนำให้ถ้าเกิดเปลี่ยนได้เปลี่ยนก่อนนะจ๊ะ เพราะเป็นเลขแห่งอุปสรรคปัญหาค่ะ เราจะเจอแรงกดดันการปะทะอุบัติเหตุนะคะ คนที่ใช้เบอร์นี้นะคะ อยู่ก็เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งค่ะ ทรหดอดทน เพราะว่าต้องผ่านการทดสอบจากชะตาชีวิตมาค่อนข้างหนักนะคะ ตรงนี้ เพราะนั้นมันจะมีสิ่งที่ฟ้าส่งมาทดสอบนะคะ ทุกรูปแบบค่ะ ความเครียดความกดดันนะคะ ได้งานหนักงานยากค่ะ ทำให้เราอาจจะพูดจาขวานผ่าซากนะคะ แข็งกระด้างไปนะคะ โดนเอาเปรียบโดนโกง อุบัติเหตุก็มีเกณฑ์ที่จะมีขึ้นมาการผ่าตัดนะคะ เสี่ยงที่จะพิการแล้วก็มักจะมีโรคเกี่ยวกับกระดูก กระแสเลือดความดันนะคะ อุบัติเหตุการทะเลาะวิวาทนะคะ เพราะฉะนั้นเลขนี้ยังย้ำเตือนถึงการผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใช้เบอร์นี้อยู่ต้องระงับโทสะให้ดีๆนะคะ ให้อภัยกันนะคะ เอาทางธรรมเข้ามาจ้ะ สนใจโทรหัสเบอร์โทรศัพท์วันเดือนปีเกิด เปิดไพ่พรหมยานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ติดต่ออาจารย์ Anya Prommayan มาได้ค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อมาดูรหัสตัวเลขที่เหมาะสมกับตัวคุณเพื่อนำความโชคดีนำความสุขมาให้นะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ